สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะ เรามาดูดวงเรื่องความรักนะคะของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกประจำช่วงเดือนใหม่กันแล้วนะคะ ช่วงเดือนกันยายนเดือนที่เก้าของปีนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานเรื่องราวความรักของชาวพิจิกเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การอ่านไพ่ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนับลัคนาราศีตามแบบไทย หรือนะคะชาวพิจิกท่านใดที่ผ่านเข้ามาชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานตรงก็สามารถที่จะเปิดใจรับฟังกันต่อได้นะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาวพิจิกขาพลังงานของชาวพิจิก ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนนะคะ ชาวพิจิกขา ชาวพิจิกในช่วงนะคะ เดือนกันยายนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องทำอะไรที่มันต้องใช้สมาธินะคะ ใช้ความพิถีพิถัน ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ หลายท่านทำงานฝีมือหรืองานที่เราจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ มีสติกับการโฟกัสนะคะ หลายท่านก็อาจจะต้องทำอะไรที่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำให้นะ ตลอดทั้งช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ย คุณก็อาจจะทำงานแบบไม่มีโอกาสได้พักหรือว่าทำงานจนหลังขดหลังแข็ง ทำงานจนเหมือนกับเราเองก็เบอร์เบอร์นะคะ พอเราใช้สมาธิโฟกัสไปกับสิ่งที่มีค่ามากๆเนี่ย มันทำให้คุณเองก็อาจจะมองข้ามเรื่องความรักความรู้สึกไปได้เนาะ แปดเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าหลายท่านเนี่ยค่ะก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำงานเก็บเงินหรือว่าทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่คุณ ทำให้คุณเองก็จะมีเป้าหมายนะคะ ในการมุ่งมั่นตั้งใจพิถีพิถันทำบางอย่างเพื่อตัวเองเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะ ชาวพิจิกค่ะมันมีพลังงานของความเป็นราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงตัวคุณเองนะคะ จะค่อนข้างมีความอ่อนไหวอ่อนแอนะคะ แล้วก็มีความเหนื่อยล้าในจิตใจจิตใต้สำนึกลึกๆเนาะ แต่ด้วยบทบาทภาระหน้าที่นะคะ ทำให้คุณเนี่ยพยายามที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ มีความมุมานะอดทนนะคะ พร้อมที่จะรับโอกาสต่างๆที่เข้ามา ก็เลยจะทำให้บางทีในตลอดทั้งช่วงกันยายนนี้นะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าอารมณ์เราแปรปรวน เราดูเป็นคนที่มีความเป็นสองบุคลิก บางทีก็จริงจังมากๆ บางทีก็ซีเรียส บางทีก็เหนื่อยล้าจนเราเองอยากจะพักแบบไม่อยากจะเอาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานแห่งความเป็นราชินีเนี่ย ด้วยความเป็นหญิงด้วยความอ่อนแอนะคะ แล้วก็ความอ่อนไหวมันมีอยู่ แต่ด้วยบทบาทเนาะ หน้าที่นะคะ ต่างๆมันทำให้คุณต้องมีภูมิภูมิมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงแข็งแกร่ง หรือหลายท่านเนี่ยค่ะ ชาวพิจิก คุณอาจจะเป็นเสาหลัก ซึ่งการเป็นเสาหลักของคุณเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้คุณอ่อนแอได้เลย จนบางทีคุณก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณกำลังเข้มแข็งแข็งแกร่ง หรือว่าลึกๆมันมีความอ่อนแอ ทำให้เดือนกันยายนนี้นะคะ เราจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนนิดนึงนะ มีพลังงานของความเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรัก ไม่ได้คาดหวังว่าจะพึ่งพาใครนะคะ คาดหวังกับการพึ่งพาตัวเองสำหรับคนโสดอยู่เนี่ยยิ่งบ่งบอกเลยว่าในเวลานี้เนี่ยคะบางท่านเนี่ยก็พยายามที่จะมองหาคนที่ใช่มองหาความรักมาเนิ่นนาน แต่อาจจะไม่ได้เจอใครที่รู้สึกว่าถูกใจสักทีเนี่ยคะก็เลยทำให้ในเวลานี้นะ หลายท่านเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องมาดูแลตัวเองมาโฟกัสตัวเองเนี่ยค่ะดูแลภาพลักษณ์ตัวเองให้ตัวเองดูดีขึ้นนะหรือทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะไม่ต้องให้เกิดความเหงาและความอ้างว้าง จะได้เติมเต็มตัวเองได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีการคิดพิจารณาแล้วก็จินตนาการในภาพลักษณ์ตัวเองนะคะ บทบาทลักษณะนิสัยของตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเหมาะกับคนแบบไหนกันแน่ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกนะคะ จะกลับมาดูตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเองว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนไป แต่มันก็ไม่ได้มีความโหยหานะคะ กับการที่อยากจะมีใครนะ การโสดอยู่ในเวลานี้เนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ทำให้คุณมีอิสระมากๆ และทำให้คุณเองก็มีความสุขมากๆนะคะ รู้สึกว่าเรามีนะคะ อิสระในการบริหารจัดการรับผิดชอบความต้องการตัวเองก็คือตามใจตัวเองได้แบบเต็มร้อยเพราะว่าก็ไม่ได้อยากที่จะไปแชร์ความรู้สึกกับใครนะ ยังไม่ได้รู้สึกว่ามีน้ำใจพอที่จะให้ความรักความเมตตาที่จะไปดูแลคนอื่น ณ เวลานี้มันบ่งบอกถึงการทุ่มเทเพื่อตัวเองนะคะ ทุ่มเทเพื่อนะคะ ความมั่นคงนะคะ การสร้างรากฐานให้กับตัวเองเนาะ บางท่านเนี่ยนะคะ ถ้าใครโสดมานานแต่อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีความรักมาแล้ว มีภาระมีครอบครัวมาแล้ว มันบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ ความรับผิดชอบแล้วก็เป้าหมายของคุณก็คือนะ การที่จะดูแลปัจจุบันดูแลภาระเนี่ยค่ะที่มีอยู่ใครที่ผ่านการมีลูกหรือว่าสร้างหนี้สร้างสินร่วมกันมา มันบ่งบอกว่าตอนนี้นะคะ คุณเลือกที่จะบริหารจัดการความรับผิดชอบต่างๆด้วยตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ไม่ร้องขอคนรักเก่า ไม่ร้องขอสามีภรรยาเก่า หรือว่าหนี้เก่าถ้าเราเคยมีร่วมกันเนี่ย ตรงไหนที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นส่วนของคุณนะ คุณก็พร้อมที่จะชดใช้ พร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะเคลียร์นะคะ เอาอะไรที่มันเป็นปัญหาสะสางความค้างคาตรงนี้ออกไป เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปมีประเด็น ไม่อยากที่จะสร้างความเข้าใจผิดหรือว่าไม่อยากอธิบายเนาะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ มันจะออกแนวอันไหนที่มันเป็นหน้าที่อันไหนรับผิดชอบได้ก็รับผิดชอบนะคะ อันไหนมองข้ามได้ก็มองผ่าน เพราะว่ารู้สึกกลัวนะคะ กลัวว่าตัวเองจะอารมณ์เสียเนาะเพราะว่าตอนนี้คุณรู้ดีอะค่ะว่าคุณจะต้องไปใช้สมาธิกับเรื่องที่มันสำคัญเลยไม่ได้อยากเอาเรื่องหัวใจมาเป็นภาระนะคะคนโสดอยู่เนี่ยก็บ่งบอกว่าในเวลานี้นะคะเราจัดการกับความเหงาของตัวเองได้เราคุยกับตัวเองรู้เรื่องเราไม่ได้รู้สึกว่าอ้างว้างจนอยากได้ใครสักคนมาเป็นคนคุยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ค่ะมันมีเรื่องสำคัญอย่างอื่นมากกว่าเรื่องหัวใจก็เลยจะไปโฟกัสการทำงานนะคะมากกว่าการที่จะมองหาใครนะ มีพลังงานของความเป็น The Tower ค่ะ The Tower นะหลายท่านถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะหย่าร้างหรือว่ารอคอยการเลิกลารอคอยการสิ้นสุดพยายามที่จะอดทนประคับประคองมานานทั้งๆที่ใจมันก็ไม่ได้รักกันเท่าเธอเอิมไม่ได้รักกันเท่าเดิมนะคะมันบ่งบอกว่าตอนนี้แหละจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะหลุดพ้นนะคะออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าหากรู้สึกว่าอยากเลิกหากรู้สึกว่าอยากยุติความสัมพันธ์เนาะ The Tower มานะคะมันบ่งบอกว่าการที่จะหลุดพ้นนะคะการที่จะได้เลิกลาการสมใจปรารถนาเนี่ยจะเกิดขึ้นแต่ใครนะคะที่อาจจะยังไม่ได้มีแพลนว่ามันถึงขั้นที่จะต้องเลิกลากันเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าในเวลานี้นะคะกันยายนนี้เนี่ยอาจจะมีเหตุให้เราได้มีการอยู่ไกลกันนะคะด้วยภาระหน้าที่การงานหรือว่าตัวคุณเองก็อาจจะอยากแยกห้องนอนนะนะคะใครที่อยู่ไกลกันอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีการสื่อสารสักเท่าไหร่บางท่านก็นานๆทีคุยกันนะคะวันหนึ่งทักทายกันนะคะแล้วก็หายไป หกเจ็ด ชั่วโมงก็คือเราเนี่ยนะไม่มีอารมณ์ที่อยากจะแบบไปสื่อสารไม่อยากที่จะพูดคุยนะคะไม่อยากที่จะไป เอาเรื่อง คนรักหรือว่าคือเรื่องหัวใจเนี่ยตอนเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเรา เรารับมือกับมันไม่ได้อะเพราะว่าเรากลัวเราเสียสมาธิกับเรื่องอื่นนะคะชาวพิจิกอืม มีพลังงานของความเป็น Temperance นะคะหลายท่านก็มีโอกาสที่จะได้มีปัญหากันนะคะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะปัญหาในบ้านปัญหาครอบครัวหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับบุคคลภายในครอบครัวนะคะอ่ะก็มีประเด็นขึ้นมาซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่านะมันก็ต้องมีการเคลียร์มีการเหมือนพยายาม balance พยายามปล่อยวางพอบางท่านเนี่ยก็อยู่ในจุดที่มันก็ต้องใช้เวลาร่วมกันนะคะบางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกันนะชาวพิจิกได้เดินทางไกลร่วมกันหรือว่าสำหรับใครนะคะที่รอคอยการโยกย้ายเพื่อไปอยู่บ้านคนรักหรือว่าไปใช้ชีวิตคู่ออกไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยมันบ่งบอกว่าก็ถึงเวลาแล้วนะคะสำหรับการที่คุณจะได้ไปใช้ชีวิตคู่นะคะออกไปอยู่ด้วยกันเกิดขึ้นนะ Temperance นะคะคือการปรับตัวคือการปรับสมดุลคือการค่อยๆที่เราสองคนเนี่ยจะเข้าใจซึ่งกันและกันแต่ด้วยความเป็นไพ่ใบเนี้ยค่ะจริงๆแล้วความแตกต่างคุณมันยังสุดขั้วเนาะตัวคุณเองเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปเนี่ยเราก็จะตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำในส่วนของตัวเองบางทีมันก็มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่หมกมุ่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากจนเกินไปจนละเลยความรู้สึกของกันและกันเนี่ยค่ะแล้วก็บวกกับลักษณะนิสัยในช่วงนี้อารมณ์ที่มันแปรปรวนของคุณนะคะบวกกับบรรยากาศของเขาที่มันก็มีขึ้นมีลงซึ่งมันก็เป็นบทบาทที่เราจะรู้สึกได้ว่าเราสองคนเนี่ยมันต่างกันสุดขั้วมากๆแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะหรือคนโสดอยู่จริงๆคุณยังไม่ได้แสวงหาการมีความรักอย่างจริงจังแต่มันก็บอกว่า หลายๆท่านก็อาจจะมีคนเนี่ยค่ะคนคนที่เราไม่ค่อยจะถูกใจเนาะหรือว่าเป็นรักครั้งเก่านะคะจะเข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะเป็นคนที่เราเองไม่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือว่าเป็นคนที่เราเคยรู้จักแหละแต่ว่าไม่เคยสนิทสนมกันเป็นคนที่ไม่ได้ตรงสเปคนะแต่เขาพยายามที่จะมาจีบพยายามที่เหมือนจะมาอยากจะชอบคุณแต่อาจจะด้วยนะคะตัวคุณเองก็ไม่ได้เคยรู้สึกว่าสนใจมาแต่ด้วยความที่คนคนนี้นะอาจจะตามตื้อคุณมาตลอดมันก็บ่งบอกว่าในเวลานี้นะจะมีโอกาสได้ทดลองคุยกันนะคะจะได้คุยกับคนที่ยังไม่ค่อยจะถูกใจยังไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะคะ ชาวพิจิกค่ะมีพลังงานของความเป็นเก้าดาบมา เก้าดาบเนี่ยใครที่เคยมีนะคะปัญหาความขัดแย้งนะคะมีเรื่องที่อาจจะถูกทรยศความรู้สึกนะคะถูกทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นฝันร้ายเนี่ยมันยังบ่งบอกว่าตัวคุณเองนะคะก็ยังมีความกังวลอยู่ในตลอดทั้งช่วงเดือนกันยายนนี้เนาะหรือบางท่านนะคะสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนรักมีมือที่สามแต่ว่าเขาก็จบกันไปแล้วแต่บางทีนะคะเรื่องระยะห่างของคุณภาระหน้าที่การงานที่เราเองก็ไม่ได้ไปนะคะจ้องที่จะจับผิดเขาไม่ได้ไปมีเวลาดูแลกันและกันมากพอบางทีคนรักที่เหมือนเป็นมือที่สามคนเก่าที่เคยหลุดไปก็อาจจะกลับมาก็ได้นะคะทำให้ต้องระวังความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ชีวิตก็จะมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องบุคคลที่สามที่เคยมีประเด็นกันมาอยู่แล้วกลับคืนมาอีกครั้งได้นะ พลังงานของชาวพิจิกค่ะด้วยความเป็นราชาไม้เท้าเนี่ย ราชาไม้เท้าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเหตุมีผลมากขึ้นนะมีเหตุมีผลในการวางตัวมีเหตุมีผลในการนะคะวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์บางท่านนะคะก็ยังมีบทบาทของคุณที่ยังคงเป็นเสาหลักนะคะการวางแผนอนาคตการวางแผนจัดการภาระปัญหาต่างๆเพื่อที่จะรักษาความเป็นครอบครัวให้มันมีความมั่นคงและแข็งแกร่งนะคะหรือใครที่คบคบกันอยู่เนี่ยชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่ต้องคิดนะคะหรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของ การเก็บเงินเพื่อที่จะนะคะแต่งงานทำให้มันถูกต้องตามประเพณีนะหรือว่าใครที่กำลังมีแพลนว่าจะซื้อสิ่งของที่มีค่าร่วมกัน ร่วมกันกู้ซื้อนะคะบ่งบอกว่าจะได้รับข่าวดีแต่ว่าคนที่จะต้องเป็นคนดำเนินเรื่องดำเนินการนะคะภาระนะคะความรับผิดชอบต่างๆก็ตกมาอยู่ที่ชาวพิจิกพอเรามีความรับผิดชอบเยอะๆเรามีเรื่องให้ต้องได้คิดแบบจุกจิกเยอะๆมันก็จะทำให้คุณนะคะรู้สึกอาจจะเผลอดูถูกคนรักนะก็ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าดูถูกย่ำยีเขานะคะแต่ว่าดูถูกเขานะคะในเรื่องของการที่เขาเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญและไม่แฟร์กับการที่จะดูแลคุณซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยนะมีอารมณ์ที่บั่นทอนด้วยพลังงานที่มันก็แปรปรวนอยู่แล้วก็อาจจะมีพลังงานลบเข้ามานะคะทำให้คุณรู้สึกมีความคิดซ้ำๆซ้ำๆตลอดทั้งเดือนว่าอยากจะเลิกอยากจะจบความสัมพันธ์เนี่ยค่ะเก้าดาบเพราะว่าแค่นะคิดไปในอนาคตเนี่ยมันก็เหมือนฝันร้ายแล้วว่าเราจะต้องมาเป็นเสาหลักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้จริงๆหรือนะคะหรือหลายท่านอาจจะไม่ได้เป็นเสาหลักแต่มันบ่งบอกว่าคุณต้องพึ่งพาตัวเองหากินหาใช้ตัวเองนะคะเขาก็หาเขาก็ใช้ในส่วนของเขาเราอาจจะไม่ได้มีน้ำใจให้กันนะจนบางทีคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากที่จะเสียศักดิ์ศรีหรือว่าไม่ได้ต้องการที่จะไปขอความเห็นใจคือเราเองก็นะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากพอกับการทำงานหากินเองนะคะโดยที่ไม่ได้หวังพึ่งใครเนาะมันก็จะมีแรงสู้ตรงนี้เกิดขึ้นพอเรามีแรงสู้อะค่ะชาวพิจิกมันก็เลยจะมีอีโก้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเรื่องความรักเนี่ยไม่สำคัญนะคะคุณจะมองแค่การที่มีคู่ชีวิตการมีแฟนมันคือความรับผิดชอบหรือว่ามันคือหน้าที่หนึ่งที่เราจะต้องมียิ่งคนโสดๆอยู่เนี่ยมันบ่งบอกเลยว่าคุณไม่แสวงหาการมีความรักในเวลานี้นะคะเพราะว่าคุณก็มีความรู้สึกว่ากลัวว่าตัวเองจะต้องเสียเปรียบหรือกลัวเจอคนไม่แฟร์กลัวเจอคนไม่มีน้ำใจนะคะต่อคุณก็เลยทำให้คุณยังรู้สึกว่าการอยู่แบบโสดๆแบบนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะเราก็นะยังไม่ได้พร้อมที่จะลงเอยกับใครมันก็อาจจะมีคิดบ้างเวลาเราเห็นคนนั้นคนนี้มีความรักก็มีโมเมนต์เอ๊ะบางทีก็อยากมีแฟนแต่บางทีก็ไม่อยากมีบางทีก็อยากมีบางทีก็ไม่อยากมีนะคะมันจะเป็นอารมณ์ที่คิดประมาณนี้เพราะว่าจิตใต้สำนึกลึกๆคุณยังไม่ได้รู้สึกพร้อมกับการที่จะมีใครแล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะเสียสละตัวเองไปดูแลใครด้วยนะคะในเวลานี้นะขอดูนะคะว่ามีพลังงานอะไรที่ไพ่อยากจะช่วยบอกช่วยเตือนได้บ้างนะ มีพลังงานของการที่หลายท่านก็จะมีนะคะเวลาในการเดินทางมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวได้ใช้เวลาดีๆกับครอบครัวมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวนะคะมีโอกาสได้ไปในสถานที่ที่เราอยากไปเหมือนเราเนี่ยจะได้เดินตามความฝันหรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีโปรเจกต์ในการจะเดินทางไปเที่ยวคนเดียวไปต่างประเทศคนเดียวไปเรียนต่อไปใช้ชีวิตนะคะลองไปดิ้นรนที่ไกลบ้านดูก็เลยยังไม่ได้อยากที่จะเอาใครไปเป็นภาระด้วยเพราะว่าการที่เป็นโสดเป็นอิสระเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากๆนะคะหรือใครที่เป็นความรักที่ดีอยู่แล้วบ่งบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวไกลบ้านด้วยกันนะหรือใครเป็นรักทางไกลเดี๋ยวก็มีโอกาสที่เราจะได้เดินทางไปหาครอบครัวเขาเดินทางไปใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะจริงๆคนรักคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณกำลังตั้งจิตถามถึงชาวพิจิกเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะเขาแอบส่องคุณเขาแอบติดตามคุณตลอดเวลาเขาให้ความสำคัญกับคุณอยู่เสมอมานะคะถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยคู่ชีวิตอาจจะดูเป็นคนเงียบๆดูเหมือนไม่ค่อยสนใจอะไรนะแต่บอกเลยว่ายังไงชีวิตคุณนะคะชาวพิจิกใครที่มีคู่มีความรักที่นะคะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วอาจจะดีกันบ้างไม่ดีกันบ้างแต่ให้เชื่อว่าคนรักของคุณนะคะเขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปนะเขาก็ยังมีความรักคุณนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสในการพูดคุยกันตรงๆหากคุณได้เปิดใจคุยกันตรงๆเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าคนรักคุณนะคะเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะตามที่คุณปรารถนาขอพรหรือว่าขอให้เขาเป็นนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งดีๆที่คุณทำนะคะหรือว่าอะไรไม่ดีก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยมันได้สิ้นสุดไปแล้วนะมันได้เหมือนจบสิ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นนะคะการให้อภัยการให้โอกาสตัวเองการเมตตาตัวเองให้ได้มีความรักมันก็จะนำพากฎแรงดึงดูดเนี่ยจะนำพาคนดีๆเนี่ยค่ะที่ศีลเสมอกันมาสู่ชีวิตคุณนะชาวพิจิกยังไงก็ค่อยๆดูนะคะเพราะพลังงานของคุณเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นพลังงานแห่งการเปิดรับความรักมากนักนะคะตอนนี้ใครที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่กันยายนนี้ก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้นะคะมีตัวตนบนโลกออนไลน์ก็ได้เนาะหรือไม่เคยสมัครแอปเดทอะไรเลยก็ลองเล่นลองเปิดดูนะคะหรือออกไปเที่ยวออกไปสังสรรค์ออกไปเจอผู้คนมากมายดูเพราะมันจะนำพานะคะความรักที่ดีมาสู่คุณนะหรือใครที่ทะเลาะกันอยู่ในบ้านเนี่ยทะเลาะกันประจำเลยก็ต้องพากันออกไปเที่ยวขับรถออกไปนอกบ้านนะคะไปคุยกันบนรถคุยกันระหว่างการเดินทางนะคะลองไปเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนบรรยากาศนอนเพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้ความสัมพันธ์มันจะได้ดีขึ้นจะได้อบอุ่นขึ้นนะชาวพิจิกเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับการรับชมและการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามมาไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าต้องการที่จะดูดวงส่วนตัว เพราะมันจะได้เจาะลึกและแม่นยำมากกว่านะคะ ก็มีทุกแพ็กเกจเลยนะคะ ติดตามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไฮแปะลิงก์เอาไว้หน้าคลิปวิดีโอนี้มีแอดมาด้วยนะ แอด Hytarott นะคะ หรือว่ากดลิงก์มาได้นะคะ แฟนเพจนะคะ Facebook Instagram มากดติดตามกันไว้ได้นะ เพราะว่าไฮจะอัปเดตดวงรายวันนะคะ แล้วก็ random และ pick a card เนี่ยในทุกๆวันเพื่อที่จะให้คุณได้รู้ทันดวงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ